ในชีวิตเลย <chuckles>
แต่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้คุยนำผู้บ่าว <laughs> เพิ่นอายุได้จักปีซะนะ
อายุเพิ่นบ่ อันนี้ก็บ่ได้ถามเพิ่นเทื่อนะ
โอ้บ่ได้ถาม
แม่น
โดยแค่คุยกันเป็นรู้สึกว่าคุยถูกคออยู่บ่
โดย รู้สึกว่าคุยถูกคออยู่ เพิ่นก็นิสัยดีหั้นนะ <chuckles>
โดยกราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่สิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube ของสาวแก้วบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวแก้วก็อยู่เฮือนสาวแก้วเองเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็สาวแก้วก็ได้เดินทางมาแต่ทางอ่ามุกดาหารพี่น้องเอ้ยเนาะพาสาวนางน้อยเพิ่นไปเยี่ยมยามหนุ่มไทยเนาะหรือว่า เอฟ ซี ไทยเพิ่นโดย แต่ว่าอ่าก็ได้กลับมาแล้วเนาะก็ขอโทษขออภัยน้ำพี่น้ำน้องหลายๆเด้อที่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะเว้ยโดยเพราะว่าหนุ่มไทยเพิ่นก็อยากอายนี่ว่าซั่นโดยอาจสิเป็นความรู้สึกของเพิ่นสิเป็นอะไรนั่นก็ไปถามนางน้อยกันเลยเนาะพ่อพี่น้องตอนนี้นางน้อยเพิ่นก็อยู่เฮือนสาวแก้วโอเค ไปเบิ่งไปส้มพร้อมกันเลยพี่น้องเอ้ยโดย โดยตอนนี้เขาก็อยู่เฮือนอยู่ซ่านของสาวแก้วเองพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเนื่องจากว่าเขาก็ได้พาน้องนางน้อยเพิ่นไปอ่าเที่ยวมุกดาหารเนาะก็ทักทายน้องเพิ่นเด้อเนาะโดยอ่ะสบายดี
แม่น สบายดี
โดยแล้วก็สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พุทธสุขุสุคนสบายอีกเทื่อนึงอ่ามื้อนี้พาน้องเพิ่นไปเที่ยวมุกดาหารแต่เฮาบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ
แม่นแม่น
ก็ต้องขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี ว่าซั่นจักหน่อยสิว่าอ้าวพาไปเที่ยวมุกดาหารคือบ่เห็นถ่ายรูปลงแน่ว่าซั่น <laughs> เป็นจั่งใดม่วนบ่
ม่วนนะ <chuckles>
ม่วนบ่
แม่น ม่วน ครั้งแรกในชีวิตเนาะที่ได้ไป
ครั้งแรก
แม่น ม่วนขนาด <chuckles>
ก็คือว่าทางน้องเพิ่นนี่มี เอฟ ซี เพิ่นให้สาวแก้วพาไปเนาะ
โดย
แต่ว่าเพิ่นเป็นกะทางน้องเพิ่นก็ยังบ่ฮู้กันสิอ่าสิเป็นคนฮักหรือว่าคนอีหยังกะถามทางน้องเพิ่นก่อนไปนี่ถูกใจอ่าคือว่าสเปคอยู่บ่
ก็ผ่านอยู่ <chuckles>
ผ่านอยู่บ่
แม่น <chuckles>
อ๋อ พี่น้องเอ้ยเนาะทางน้องนางน้อยเพิ่นว่าผ่านอยู่ว่าซั่นที่ว่าหนุ่มไทยที่ว่า หนุ่มไทยที่ว่าอ่าทางเฮาพาไปเนาะ
แม่นแม่น
โดยแต่ว่าเฮาก็บ่ได้ถ่ายรูปเพิ่นเพิ่นก็คนขี้อายแหน่หน่อยหนึ่ง
โดย <laughs>
<laughs> ก็คือถูกสเปกน้องเพิ่นแน่ว่าซั่นโอ้ถือว่า อ่า ของน้องนางน้อยกับอ่าหนุ่มไทยคนนี้จะสมหวังหรือบ่ก็รอลุ้นกันต่อไปเนาะ
โดย <laughs>
เพราะว่า หากก็เจอกันครั้งแรก
แม่น เจอกันครั้งแรก
เฟซ LINE ก็ยังบ่ได้เอา
แม่น
เพิ่งสิมาเอาบัดนี้
โดย <laughs>
<laughs> เพราะว่าเพิ่นหากะเปิดใหม่พี่น้องเอ้ยอ่านั่งนำน้องเพิ่นก่อนเด้อเพิ่นก็หากะเปิดช่องใหม่เนาะ
โดย
โดยค่ะเอื้อยเปิดอ่าช่องมานี่สองมื้อเนาะ
แม่น
มีผู้ว่าโทรมาหาอยู่บ่
ๆ ยังบ่มี
เอาอีกเด้อพี่น้อง <laughs> เนาะยังไม่มีผู้ว่าเข้ามาหา
<laughs> โดย
อืมก็และอีกอย่างก็ยังบ่มีคนจองหัวใจ
แม่น
โดยที่ว่าหนุ่มไทยไปหาในมื้อนี้สาวลาวใจขึ้นดอยเลยพี่น้องเนาะไปหาผู้บ่าวถึงที่เลย
<laughs>
<laughs> อันว่าคือว่าไปมื้อนี้ก็ยังบ่ได้มั่นใจค่อนข้างว่าสิอ่านับกันเป็นแฟนแม่นบ่
แม่น ๆ
อืมก็คือว่าไปเบิ่งไปดินไปชมไปเที่ยว
โดย
อืมคือเพิ่นให้ทางน้องนี่อยากให้น้องนี่ไปเที่ยวแน่ว่าซั่นเพิ่นก็ได้ถามสาวแก้วอยู่ว่าน้องเพิ่นเคยไปบ่ว่าซั่นเคยไปอ่าเที่ยวฝั่งไทยอยู่บ่วะทางอ่าเฮาก็เลยตอบว่าบ่เคยเพิ่นก็อยากให้น้องได้ไปเที่ยวโดยก็อยากไปเบิ่งโตแน่ว่าซั่นซะ <laughs> ว่าสาวลาวสิใจกล้าอยู่บ่ไปหาหนุ่มไทยว่ะ <laughs> ก็ไปเนาะไปหากะมาพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเป็นครั้งแรกในชีวิต
แม่น ครั้งแรกในชีวิตเลย <laughs>
แต่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้คุยนำผู้บ่าว <laughs> เพิ่นอายุได้จักปีซะนะ
อายุเพิ่นบ่ อันนี้ก็บ่ได้ถามเพิ่นเทื่อนะ
โอ้บ่ได้ถาม
แม่น
โดยแค่คุยกันรู้สึกว่าคุยถูกคออยู่บ่
โดย รู้สึกว่าคุยถูกคออยู่ เพิ่นก็นิสัยดีหั้นนะ <laughs>
โดยถือว่าเพิ่นก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แน่
โดย
ก็ถือว่าน้องเพิ่นน่ะสอบผ่านอยู่เนาะ <laughs> ก็ยังบ่ฮู้ว่าสิผ่านแท้หรือบ่พี่น้องเนาะก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปเพราะว่าคนเฮาหากะพ้อกันแค่เทื่อเดียวครั้งเดียวซ้ำบ่ได้เคยคุยกันอีก
แม่น
อืมเพราะว่าเพิ่นเห็นคลิปเฮาอะก็เห็นครั้งแรกเนาะก็เลยตกลงคุยกับน้องเลย
โดย
โดยอืมคือว่าถ้าสมมุติมีหนุ่มๆเข้ามาอีกเด้ซะเจ้าก็สิคุยนำเพิ่นอยู่บ่
ยังบ่รู้อันนี้นะ
เอ้า แบบว่ามีผู้บ่าวแบบว่ามีผู้บ่าวโทรมาอีกแบบนี้ประมาณนี้นะ ผู้บ่าวโทรมาคุยโอ้ลมนำเจ้านี่ อ่า เอฟ ซี มาเจ้าก็สิคุยนำเพิ่นอีกอยู่บ่
เออ ก็ลองโอ้ลองลมกันเบิ่งก่อนหั้นนะมีหยังก็
โอ้ ย้านว่า อ่าเห็นนั่นหนุ่มไทยคนนี้ อ่าพาไปเที่ยวแล้วย้านว่า โอเคกับเพิ่นว่าซิ
<laughs> ยังโอเคก็ยังบ่ทันเต็มร้อยเทื่อเนาะ
โอ้ยังบ่เต็มร้อย
แม่น
ก็ถ้ารออ่า คุยกับอันคนอื่นอีกก่อนๆเนาะ
โดย
โดย บางทีคนอื่นเข้ามาอาจจะคุยอ่า ยังถูกใจบ่หรือบ่ถูกใจบ่เราก็ยังบ่รู้
โดย
เพราะว่าคนที่เราไปเที่ยวนำนี่ก็เพิ่นให้ไปเที่ยวไปหานี่เราก็ อ่าค่อนข้างว่าเราก็ยังบ่รู้เพิ่น
แม่นแม่น
ยังบ่เคยคุยกับเพิ่นโดน
แม่น
คุยจักเทื่อซ้ำเนาะ
แม่น <laughs> ยังบ่ทันได้เฟซได้ LINE กันซ้ำ
เนาะทันได้ได้บ่
โดย
อืมไปเบิดมื้อยังบ่เอาเฟซเอา LINE กันพี่น้องเอ้ย
<laughs>
คือว่าทางคือว่าแหละเนาะทางเพิ่นนี่บ่ได้ดินเฟซ
แม่น
ทางน้องบ่บ่ได้ดิน LINE
แม่น <laughs>
ป๊า <laughs> มันก็สิยากอยู่เด้พี่น้องเอ้ยนี่ ไปเที่ยวได้หยังแหน่
ก็แบบได้แบบเพิ่นซื้อเสื้อผ้าให้
โอ้ได้เสื้อผ้า
โดย แล้วก็ ตอนไปฮอดเพิ่นก็พาไปกินข้าว
โอ้เพิ่นเลี้ยงอิ่มหนำสำราญดีอยู่แล้วว่า
แม่น แม่นแม่น
โดย
อาหารก็หลายอย่างหลายแนวอยู่ <laughs>
แม่น เพิ่นอยากเลี้ยงให้ใหญ่กว่านี้ไปจักโตน้อยโพด <laughs> เพิ่นบ่ท้วงบ่ไปว่าอ้าเจ้าคือมาโตน้อยแท้ประมาณนี้
ท้วงหั้นแหละไปฮอดเพิ่นเห็นหน้าแล้วเพิ่นก็ท้วงว่า โอ้ คือโตน้อยแท้เพิ่นว่า
คือบ่สมน้ำก้องบ่
<laughs>
<laughs> มาน้ำก้องคือว่าตัวใหญ่แท้ติ โดยอืม อ่าก็คือว่าตอนนี้ก็อยากมืดๆแล้วเนาะ
แม่น
ก็ภาพมันก็สิบ่ชัดเจนแน่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเราก็ได้ถ่ายทำตอนค่ำเพราะว่าหากะเพิ่งมาแต่อ่า ไป
ไปเที่ยว
เที่ยว
<laughs>
<laughs> อ่าก็มาพาน้องอ่านางน้อยเพิ่นมาแต่เที่ยวพี่น้องเอ้ยเที่ยวมุกดาหาร จากหนุ่มไทยที่พาไปเนาะ อ่า แต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่ได้อ่าเต็มร้อยปานใด
แม่น
เพราะว่าคนยังบ่ได้คุยกันบ่แน่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะทางน้องนางน้อยเพิ่นนี่ บางทีได้เฟซได้ไลน์กันแล้วนี่ อาจสิคุยถูกคอกันเนาะ
อันนี้ก็ว่าบ่ได้เนาะ
แม่นเพราะว่าต้องรอลุ้นกันไป
โดย
อีกหลายๆหนุ่มก็อยากโทรเข้ามาอยู่ประมาณนี้นะ แบบอยากถามน้องตรงๆเลยว่า สมมุติว่ามีหนุ่มไทยเขามามักฮักน้องนี่เพิ่นอยากเอาเจ้าไปอยู่พุ่นเด้เจ้าพร้อมสิไปอยู่บ่
อันนี้ก็เคยเว้าไปแล้วเทื่อหนึ่งเนาะ อันนี้ก็แบบ
แม่
อันนี้ก็ท่าถามทางฝั่งผู้ใหญ่เพิ่นก่อนหั้นนะว่าเพิ่นสิตกลงปลงใจบ่
โอ้ สมมุติว่าพ่อแม่ตกลงให้ไปตามใจเจ้าเด้ค่ะ
เอ้อ อันนี้ก็เบิ่งไปตามสถานการณ์ก่อนว่าแบบผู้เราสิไปนำหั้นมันเป็นแบบใดหั้นนะ
โอ้โดยโดยก็เพิ่นก็ฝากให้ถามเนาะเพราะว่าเพิ่นก็อ่ามันก็เคยมีผ่านมาได้แล้วคืออันในคลิปอื่นๆเนาะ
แม่น
เพิ่นก็อยากให้ถามชัดเจนว่าถ้าสมมุติมักฮักกันแล้วนี่อ่าน้องก็สิไปนำบ่ว่าซั่นน่ะสิไปหรือบ่ไปก็บางทีเพิ่นน่ะทางน้องว่าไปบัดพอเพิ่นมาขอปุ๊บเราตัดสินใจบ่ไปเนาะเพิ่นก็สิเสียใจ
อันนี้ในใจอีกอย่างหนึ่งก็บ่อยากไปหั้นนะ
โดย
เพราะว่า
อืม
ทางฝั่งพ่อแม่เพิ่นก็บ่มีไผอยู่นำเนาะ คือว่าแหละเป็นลูกสาวหล้าอยู่
คนเดียว โอ
ยังผู้เดียว
้
<laughs> อยู่ในเรือนน่ะ
แม่น
เอื้อยอ้ายบ่ได้อยู่ บ่มีไผเลี้ยงเพิ่นเดะ
เพิ่นก็เป็นครอบเป็นครัวไผมันแล้ว
แม่น
ถ้าว่าไผสิมามักมาฮักทางน้องอ่านางน้อยนี่ก็ต้องมาอยู่นำเนาะโดย
โดย
หรือว่าถ้าเป็นหนุ่มไทยนี่ก็อาจสิเที่ยวไปเที่ยวมาน่ะได้อยู่
แม่นแม่น
โดยแต่ว่าให้ไปอยู่เลยนี่ถาวรนี่แม่นบ่ได้เนาะ
ยากยากอยู่
<laughs> ถ้าว่าอันไปอยู่พุ่นสองเดือนเดือนสามเดือนกลับมาอยู่พี่แน่อยู่พุ่นแน่นี่สิได้อยู่เนาะ
ก็พอได้อยู่แนวนี้
โดยเอ้าน้องนินเป็นไปสังบัดนี่อ่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ยังบ่ได้พักบ่ได้ผ่อนมันบ่ได้กินข้าวกินน้ำ
แม่น
เออกะสั้นกะมันก็ค่ำแน่บรรยากาศเวลาภาพเฮาก็มันก็สิบ่ชัดเจนเนาะ
โดย มันก็สิมัวมัว
โดย แม่นมันก็มัวๆแน่จังสั้นเฮาก็ถ้ารอลุ้นอ่าในคลิปต่อไปเนาะ
โดย
อาจจะเป็นมื้อใหม่ที่เฮาจะไปหาทางน้องเพิ่นอยู่บ้านเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs>
<laughs> เพราะว่ามื้อนี้น้องเพิ่นก็ต้องนอนเฮือนสาวแก้วก่อนมันค่ำแล้ว
โดย
โดยจะไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้พี่น้องเอ้ยวันนี้เนาะโดยสำหรับคลิปนี้ก็สิพอประมาณนี้เนาะก็พ้อกันในคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้สาวแก้วกับน้องนางน้อยก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเนาะโดยอาสบายดีเด้อ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคน